สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราในหัวข้อเรื่อง
มาตรฐานการเรียนรู้ระดับปฐมวัย
ปีพุทธศักราช 2561 ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
Let's go! แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัยนั้นเรามารู้จักกับ
ปรัชญาหลักการการศึกษาปฐมวัยและการจัดการศึกษาปฐมวัยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
Later.
ค่ะปรัชญาการศึกษาของเด็กปฐมวัยนะคะ การศึกษาของเด็กปฐมวัยเป็นการพัฒนาเด็กที่มีอายุแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นองค์รวมบนพื้นฐานของการอบรมเลี้ยงดู การส่งเสริมการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อธรรมชาติค่ะ และการพัฒนาของเด็กแต่ละคนนะคะ ให้เต็มตามศักยภาพภายใต้บริบทสังคม และวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ค่ะ ด้วยความรัก ความเอื้ออาทร และความเข้าใจของทุกคนค่ะ เพื่อเป็นการสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตให้เด็กแต่ละคนนะคะ พัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ค่ะ เกิดคุณค่าในตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติค่ะ
ค่ะสำหรับหลักการในการจัดการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ เด็กทุกคนค่ะมีสิทธิที่จะได้รับการอบรมเลี้ยงดูและการส่งเสริมให้ในพัฒนาการต่างๆ ตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กตลอดจนการได้รับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเหมาะสม ด้วยปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเด็กกับผู้ปกครอง เด็กกับผู้สอน เด็กกับผู้เลี้ยงดู หรือว่าผู้ที่มีความเกี่ยวข้องในการอบรมเลี้ยงดูนะคะ การพัฒนาและการให้การศึกษาแก่เด็กปฐมวัย เพื่อให้เด็กมีโอกาสในการพัฒนา ลำดับขั้นตอนในทุกๆด้านค่ะ ให้เป็นองค์รวมที่มีคุณภาพ และเติมเต็มศักยภาพ โดยกำหนดหลักการไว้ดังนี้ค่ะ
ค่ะ ส่วนหลักการนะคะ ข้อ 1 เลยนะคะ ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาการที่ครอบคลุมเด็กปฐมวัยทุกคนค่ะ ข้อ 2 นะคะ ยึดหลักการอบรมเลี้ยงดู และให้การศึกษาที่เน้นเด็กเป็นสำคัญค่ะ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และวิถีชีวิตของเด็กตามบริบทของชุมชนนะคะ ทั้งสังคมและวัฒนธรรมค่ะ ข้อ 3 นะคะ ยึดหลักพัฒนาการและพัฒนาเด็กโดยองค์รวมผ่านการเล่นอย่างมีความหมายและมีกิจกรรมที่หลากหลาย ได้ลงมือทำ ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้เหมาะสมกับเด็กปฐมวัยค่ะ และมีการพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ
ข้อ 4 นะคะ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กมีทักษะชีวิต และสามารถปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคนดีมีวินัยและมีความสุขค่ะ ข้อ 5 นะคะ สร้างความรู้ความเข้าใจ และประสานความร่วมมือในการพัฒนาเด็กระหว่างสถานศึกษา กับพ่อแม่ ครอบครัว ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยค่ะ
Later.
มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย พุทธศักราช 2561 มีจำนวน 3 มาตรฐาน 14 ประการดังนี้ค่ะ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก มาตรฐานที่ 2 กระบวนการการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญค่ะ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก มีทั้งหมดอยู่ 4 ประเด็น ในประเด็นที่ 1 มีพัฒนาการด้านร่างกายที่แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ค่ะ
ประเด็นที่2นะคะ มีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ควบคุม และแสดงออกทางอารมณ์ได้ค่ะ
ประเด็นที่ 3 นะคะ มีพัฒนาการด้านสังคมที่ดี ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมค่ะ
ค่ะ ประเด็นที่4นะคะ มีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ค่ะ
Later.
ค่ะมาตรฐานข้อที่2นะคะเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวกับกระบวนการบริหารและการจัดการค่ะโดยสถานศึกษานะคะมีการบริหารและการจัดการที่เกี่ยวกับวิชาการบุคลากรข้อมูลสารสนเทศแล้วก็สื่อสิ่งแวดล้อมต่างๆค่ะ โดยมาตรฐานที่2นะคะจะมีอยู่ทั้งหมด4ประเด็นดังนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับประเด็นที่1นะคะมีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้ง4ด้านและสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นค่ะโดยสถานศึกษาจะมีการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นและสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยค่ะ ประเด็นที่2จัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน ประเด็นที่3ส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ ประเด็นที่4จัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและเพียงพอ
ประเด็นที่ 5 นะคะ ให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ของครูค่ะ และประเด็นที่ 6 นะคะ มีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมค่ะ
Later.
มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยมาตรฐานที่ 3 นะคะ มีอยู่ 4 ประเด็นดังนี้ค่ะ ประเด็นที่ 1 จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการครบทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพค่ะ
ค่ะประเด็นที่2นะคะคือการสร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงจากการเล่นและการปฏิบัติอย่างมีความสุขค่ะ ค่ะประเด็นที่3คือจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้การใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัยค่ะ ค่ะและประเด็นที่4นะคะคือการประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริงค่ะและนำผลการประเมินนะคะไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์ของเด็กแล้วก็พัฒนาเด็กต่อไปค่ะ
ประเทศไทยมีเด็กปฐมวัยที่มีพัฒนาการล่าช้าไม่สมวัยมากถึง 30% มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมากปริมาณ แต่ไม่มากคุณภาพ หลายมาตรฐานซ้ำซ้อน และไม่ได้นำผลประเมินไปใช้พัฒนา วิกฤตร้ายแรงต่อการพัฒนาคุณภาพทรัพยากรมนุษย์ How to แก้วิกฤตปฐมวัย คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า เหตุใดการศึกษายังไม่ตอบโจทย์ให้เด็กสามารถพัฒนาได้อย่างมีคุณภาพ แล้วเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร มาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ เครื่องมือที่จะช่วยปลดล็อกวิกฤตปฐมวัยได้ การพัฒนาเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะช่วงปฐมวัย ถือเป็นช่วงวัยที่สำคัญสูงสุดในการวางรากฐานการพัฒนาคนให้มีความสมบูรณ์ทั้งด้านสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี มีทักษะสมอง การเรียนรู้ที่สมวัย และมีทักษะชีวิตที่จะเติบโตได้อย่างมีคุณภาพ การลงทุนพัฒนาเด็กปฐมวัย เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ให้ผลตอบแทนแก่สังคมที่ดีที่สุดในระยะยาว คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติที่จัดทำโดยคณะกรรมการพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ เสนอโดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2562 เพื่อใช้เป็นมาตรฐานกลางของประเทศ ยกระดับการพัฒนาเด็กปฐมวัย ลดความเหลื่อมล้ำ สามารถเข้าถึงการบริการได้อย่างเท่าเทียมกัน
A few moments later.
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ
มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย ปีพุทธศักราช 2561
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย